เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่นะครับนั่นก็คือยูโนะโอเคนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครเนี้ยผมไม่รู้จักเลยคือผมไปถามจากน้องๆมานะครับว่ามันชื่อยูโนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับตัวแรกของอัปเดตนี้นะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับควรเปิดหาหรือเปล่านะครับควรเล่นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับทุกคนปะวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense Rate 8และยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ rate 8ใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้าน Bunny Buck นะครับมีบริการเติม Robux rate 5 ถึง 8.5 นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกม 7 บาท Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการวางบูม่ากันเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปวางยูโนะโอเคนะครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับตังผมก็พร้อมที่จะวางอายูโนะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการวางแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะเห็นว่ายูโนโอเคเนี่ยนะครับจะเป็นตัวตีแอร์รู้สึกว่าวงตัวตีแอร์มันน้อยนิดมากจริงๆคือเป็นวงที่น้อยมากครับถ้าตัวตีแอร์แบบนี้นะแล้วถ้าอัพไปนะแล้ววงอัพไม่เยอะผมบอกเลยว่าอยู่ไม่รอดแน่ๆครับอ่ะเดี๋ยวเราลองวางกันเลยดีกว่าปิ้งครับ โอ้โหเฮ้ยเอฟเฟกก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่แย่ก็คือเป็นขั้นแรกไงมันอาจจะยังไม่อะไรมากโอเคที่ขั้น1นะครับก็ทำ damage 95นะครับแล้วก็วงแค่15เองซึ่งน้อยมากครับเทียบกับตัวแอร์ตัวอื่นแล้วก็ทำ damage ทุกๆ5วินะครับทุกคนแต่ว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยวางแค่เกือบ500ขาด5บาทแล้วก็อัพขั้นแรกนะครับอยู่ที่400นะเดี๋ยวผมลองอัพดูก่อนดีกว่าปิ้ง อัพขึ้นมาครับ damage ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าวงก็ยังเท่าเดิมนะแล้วก็ทำ damage ทุก5วิเหมือนเดิมครับแต่ว่าเท่าที่เราดูขีดตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามีหลายขั้นนะให้เราได้อัพนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการอัพขั้นต่อไปเลยละกัน500บาทครับปิ้งเฮ้ยอันนี้เอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนใช่ปะเดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์เปลี่ยนครับมียงมียิงบ้างนะครับรอบนี้ เอ้ยผมปรับเป็น last ดีกว่านี่ครับก็คือมียิงขึ้นมาแล้วก็วงตอนนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น24นะแต่ว่ายังทำ damage ทุกๆ5วิอยู่นะครับทุกคน แต่ว่า damage ก็เพิ่มมาเป็น290นะ อันนี้เพิ่งขั้น2นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเริ่มเห็นความดีงามและเริ่มเห็นความเป็นไปได้ของตัวละครตัวนี้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกัน600ครับโอ้โห400 500 600ไปปุ๊บ นี่ฮะวงเพิ่มขึ้นมาเป็น25นะครับแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นไปเป็น400เฮ้ย damage 400แล้วนะ AOE ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับกว้างอยู่นะไม่แย่แล้วก็ทำ damage ทุกๆ5วินะครับทุกคนอ่ะทำ damage เนี่ยความเร็วยังเท่าเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนแต่ว่าวงกับ damage ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ โอเคขั้นที่4ครับ4ขีดนะครับขึ้นใช้ราคา800เราลองคลิกกันเลยดีกว่าปึ๊บ นี่ฮะวงที่4ครับเพิ่มขึ้นมาแค่ damage ครับผมรู้สึกว่าอะไรน่าจะเหมือนเดิมนะเอฟเฟกต์เนี่ยใช่เอฟเฟกต์รู้สึกว่าน่าจะเหมือนเดิมเลยครับทุกคนแล้วก็ damage ตอนนี้นะครับที่4ขีดนะครับเวล1อยู่ที่ damage 535ตี5วิโอ้โหก็เริ่มตอนนี้คือเริ่มที่จะหัดตีได้แล้วนะครับก็เหมือนจะโอเคนะแต่ไม่รู้ว่าขั้น5ขั้น6จะเป็นไงครับขั้น5ครับก็ใช้ราคา 1,100 นะครับเดี๋ยวเรามาอัพดูปิ้ง วง LE กว้างขึ้นโอเค อันนี้คือรู้สึกเหมือนจะเป็นพายุสายฟ้าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่เคยดูไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่เท่าที่ผมดูด้วยสายตาก็คือเหมือนเป็นพายุสายฟ้าแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ตอนนี้เปลี่ยนไปครับทุกคนที่ขั้น5เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปแล้วก็ damage อยู่ที่685เฮ้ยอันนี้ไม่แย่นะครับเป็นตัวตีแอร์ที่ถือว่าแก้ขัดได้ถ้าใครมีนะแต่ว่าเท่าที่ดูตรงนี้คือไม่เปิดก็ไม่เป็นไรมั้งโอเคเดี๋ยวผมมาอัพขั้นสุดท้ายเลยแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ ขั้นสุดท้ายครับก็วงเท่าเดิมครับแต่ว่าเพิ่มมาเป็นทำ damage ทุกๆ 4.7 วินะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 915 นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าอัพเป็นเลเวล 80 เนี่ยน่าจะขึ้นเป็นพันกว่านะครับอาจจะ 1,100 1,200 อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างที่จะใช้ยากว่ะเพราะว่าตัวแอร์เนี่ยโดยหลักแล้วนะครับตัวแอร์เขาวางได้แบบมันไม่อยู่ชิดทางอะทุกคนพอมันเป็นแบบนี้มันก็รู้สึกว่า มันน่าจะไม่ไหวนะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะเนี่ยเห็นไหมสมมติวางตรงนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ตีแบบขาดกันเกินนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยิ่งแบบไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย ถึงอยู่ถึงนิดนึงนะครับก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ว่ะกับวงของมันนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครยูโนโอเคนะครับแล้วถ้าให้ผมพูดนะครับคือ ผมว่ามันใช้ไม่ได้ว่ะมันไม่ค่อยจะ work ว่ะไม่น่าเปิดเอาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ buff ขึ้นให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆสำหรับรีบๆลงให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับเพราะว่าวันนี้ตู้ก็คงรีมาแบบรัวๆนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยเด้อไปละเจอกัน